เมื่ออายุมากขึ้น หลายๆ คนเริ่มมีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลทั้งตัวเองและครอบครัว บางครั้งการทำตามใจลูกหลาน หรือการช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองลำบากนั้น กลายเป็นเรื่องปกติ ซึ่งอาจทำให้ชีวิตของเราเสียสมดุลได้ การที่เราจะพูดว่า ไม่ หรือปฏิเสธบางเรื่อง ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากในช่วงวัยเกษียณ เพราะมันไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีเวลาทำสิ่งที่ชอบ แต่ยังช่วยให้เรารู้สึกมีคุณค่าและเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองมากขึ้น วันนี้เราจะมาดูกันว่า มีเรื่องอะไรบ้างที่คนแก่ควรหัดปฏิเสธ อย่าใจอ่อนเด็ดขาด คิดถึงตัวเองก่อน เพราะชีวิตนี้ไม่มีใครจะมาดูแลเราได้ดีเท่ากับตัวเราเอง ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเกษียณสุขใจ เพราะเรามีเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับคนวัยเกษียณมาแบ่งปันให้ฟังทุกวัน เรามาฟังกันเลยค่ะ ว่าเรื่องที่คนวัยเกษียณควรหัดปฏิเสธมีอะไรบ้าง เพื่อให้ชีวิตเรามีความสุขและสมดุลมากขึ้น 1. การให้เงินลูกหลานจนตัวเองลำบาก เมื่อเราเข้าสู่วัยเกษียณ หลายคนเริ่มรู้สึกว่าการช่วยเหลือลูกหลานเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง แต่บางครั้งการให้มากเกินไปโดยไม่พิจารณาผลกระทบที่ตามมา อาจทำให้เราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในภายหลัง โดยเฉพาะเมื่อเราคิดถึงการใช้ชีวิตในช่วงวัยเกษียณ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการความมั่นคงและการดูแลตัวเอง หากเราตัดสินใจให้เงินลูกหลานจนหมดไป บางทีเราอาจจะไม่มีเงินพอในการดูแลตัวเองเมื่อถึงเวลาที่เราต้องการมากที่สุด ต้องคิดก่อนให้ การให้เงินลูกหลานไม่ใช่เรื่องผิด แต่เราต้องพิจารณาให้ดีว่าเงินที่ให้ไปนั้นจะส่งผลต่อชีวิตของเราในอนาคตหรือไม่ ถ้าการให้เงินไปทำให้เราต้องลำบากในระยะยาว หรือทำให้ลูกหลานเคยตัวจนไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ก็อาจจะต้องคิดให้ดีว่าควรให้ในขอบเขตที่เหมาะสมหรือไม่ เพราะในวันข้างหน้าเราคงไม่อยากเห็นตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องดิ้นรน เพื่อหาเงินเพียงเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด ถ้าเราไม่มีเงินเก็บพอสำหรับการใช้ชีวิตตอนแก่ เราจะทำอย่างไร เราต้องเตรียมตัวให้ดี เพราะชีวิตในวัยเกษียณไม่เหมือนวัยหนุ่มสาวที่ยังสามารถหาเงินได้ตามปกติ เงินเก็บของคุณมีไว้ใช้ตอนแก่ ในช่วงวัยเกษียณ เงินเก็บเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะมันคือแหล่งรายได้หลักที่จะทำให้เราอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นหรือทำงานหนักเหมือนตอนที่เรายังหนุ่มสาว การมีเงินเก็บที่เพียงพอจะทำให้เรามีชีวิตที่มั่นคง และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายในช่วงปลายชีวิตของเรา ดังนั้นเงินที่เรามีควรจะใช้เพื่อดูแลตัวเอง ไม่ใช่ใช้ไปให้กับคนอื่นจนหมด แม้จะรักลูกหลานมากแค่ไหน เราก็ต้องตั้งสติและคิดถึงตัวเองเป็นอันดับแรก ถ้าเราให้เงินจนตัวเองไม่มีอะไรเหลือ พวกเขาจะมาช่วยเราในวันที่เราต้องการได้จริงหรือ ให้แบบมีขอบเขต หากเราต้องการช่วยเหลือลูกหลาน การให้ที่ดีคือการให้ในรูปแบบที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อน ควรให้ในกรณีที่จำเป็นจริงๆ หรืออาจจะให้คำแนะนำในการหาเงินด้วยตัวเองมากกว่าการให้เงินสดไปทันที วิธีนี้จะช่วยให้ลูกหลานเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเอง และมีความรับผิดชอบมากขึ้น ไม่ใช่แค่ให้เงินไป ซึ่งอาจทำให้พวกเขาไม่รู้จักคุณค่าของเงิน และไม่สามารถจัดการกับชีวิตของตัวเองในอนาคตได้ หากเราตัดสินใจให้เงินลูกหลานจนตัวเองไม่มีเงินใช้ในวันข้างหน้า เราคงต้องถามตัวเองว่า พวกเขาจะสามารถช่วยเราหรือดูแลเราได้จริงๆ หรือไม่ ในบางครั้งเราอาจเห็นว่าการให้เงินเป็นการช่วยเหลือที่ดีที่สุด แต่ถ้าเราไม่ได้ดูแลตัวเองให้ดีพอในระยะยาว เราอาจพบว่าเมื่อถึงเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือ กลับไม่มีใครช่วยเราได้อย่างที่เราคิด การดูแลตัวเองให้พร้อมก่อนเป็นวิธีที่ดีที่สุด ก่อนที่จะให้ความช่วยเหลือกับคนอื่นในขอบเขตที่เราสามารถทำได้ โดยไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน การรู้จักปฏิเสธในเรื่องนี้ไม่ใช่การเป็นคนใจร้ายหรือไม่ดี แต่เป็นการปกป้องตัวเองจากการตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในอนาคต เพราะเมื่อเราเข้าสู่วัยเกษียณ ชีวิตของเราควรจะเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และการดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม อย่าให้ความใจอ่อนทำให้เราต้องลำบากในวันที่เราควรจะได้รับการดูแลจากตัวเองมากที่สุด 2. คำเชิญไปงานที่ไม่อยากไป เมื่ออายุมากขึ้น หลายคนเริ่มรู้สึกว่าเวลาเป็นสิ่งมีค่ามากขึ้น และการได้พักผ่อนหรือใช้เวลาส่วนตัวกลายเป็นสิ่งสำคัญ การถูกเชิญไปงานต่างๆที่เราก็ไม่อยากไป อาจทำให้เรารู้สึกเหมือนถูกกดดันให้ต้องเข้าร่วมกิจกรรมที่ไม่ได้ทำให้เรามีความสุข เช่น งานเลี้ยงที่มีแต่คนรู้จักเก่า หรือกิจกรรมที่ไม่ตรงกับความสนใจของเรา ดังนั้น การเลือกที่จะปฏิเสธการไปงานไม่จำเป็นต้องแปลว่าเราห่างเหินจากคนอื่น แต่เป็นการดูแลตัวเองในแบบที่เราต้องการจริงๆ การบอกปฏิเสธงานไม่ได้หมายความว่าเราห่างเหิน แต่เป็นการดูแลตัวเอง การที่เราตัดสินใจไม่ไปร่วมงานบางงาน ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนใจ หรือห่างเหินจากคนที่เชิญ แต่หมายความว่าเรากำลังให้ความสำคัญกับตัวเอง การพักผ่อนและดูแลตัวเองก็เป็นส่วนสำคัญ ในการรักษาสุขภาพกายและใจ ดังนั้นการบอกปฏิเสธงานหรือกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมกับตัวเรา ไม่ต้องรู้สึกผิดหรือกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราทำตัวห่างเหิน บางครั้งการไปงานที่ไม่อยากไปก็ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยและเครียดได้ การไปงานที่เราไม่อยากไป อาจจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยจากการพบปะผู้คนมากเกินไป หรือรู้สึกเครียดจากการต้องเข้าร่วมกิจกรรมที่เราไม่ชอบ การเลือกที่จะไม่ไปงานเหล่านี้ จึงเป็นการปกป้องสุขภาพจิตของตัวเอง หากเราไม่รู้สึกดีหรือไม่มีความสุขกับสิ่งที่ต้องทำ การพักผ่อนและอยู่ในที่ที่เรารู้สึกสบายใจกว่า จะช่วยให้เรามีความสุขและสุขภาพที่ดีกว่า ถ้าไม่อยากไปก็พูดตรงๆ บางครั้งการหลีกเลี่ยงงานหรือกิจกรรมที่เราไม่อยากไปร่วม ก็สามารถทำได้โดยการพูดตรงๆว่า ขอโทษค่ะ วันนี้ขอพักผ่อนค่ะ หรือช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย ขอไม่ไปร่วมงานค่ะ การพูดอย่างตรงไปตรงมาไม่เพียงแต่ทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้น แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นว่า เรารู้จักการจัดการเวลาของตัวเองได้ดี และให้ความสำคัญกับการพักผ่อนในชีวิต การไม่ไปงานที่ไม่ทำให้เรารู้สึกดี ไม่ได้หมายความว่าเราขาดน้ำใจ แต่เป็นการให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง การเลือกดูแลตัวเองให้มีความสุขและสงบในวัยเกษียณ ถือเป็นสิ่งสำคัญ อย่าเสียเวลาหรือพลังงานกับสิ่งที่ไม่ได้เพิ่มความสุขให้กับชีวิตเรา แต่ควรเลือกทำสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีและเติมเต็มพลังบวกให้ตัวเอง 3. การรับภาระการเลี้ยงหลานที่มากเกินไป เมื่อเข้าสู่วัยเกษียณ หลายคนอาจรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ของตัวเองที่จะต้องช่วยดูแลหลาน เพราะมันเป็นวิธีหนึ่งในการแสดงความรักและความห่วงใย แต่บางครั้งการเลี้ยงหลานทุกวัน หรือเป็นเวลานานๆ อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าและไม่มีเวลาสำหรับตัวเอง หากคุณเป็นผู้ช่วยหลักในการดูแลหลานตลอดเวลา คุณอาจเริ่มรู้สึกเหมือนถูกละเลยและไม่สามารถทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่คุณควรจะได้พักผ่อน และใช้ชีวิตอย่างสงบในวัยเกษียณ การดูแลหลานเป็นสิ่งที่ดีและสำคัญ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ อย่าให้การเลี้ยงหลานกลายเป็นภาระที่เกินไป จนทำให้สุขภาพของคุณเสียหาย หากคุณเสียเวลาหมดไปกับการเลี้ยงหลานและไม่สามารถดูแลตัวเองได้เลย สิ่งนี้อาจทำให้คุณเครียดและรู้สึกอ่อนล้า ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการในช่วงเวลานี้ การดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม คือการแสดงความรักตัวเอง ซึ่งจะทำให้คุณมีพลังในการช่วยเหลือหลานได้ดีขึ้นในระยะยาว การให้หลานเรียนรู้การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะไม่เพียงแค่ช่วยให้คุณไม่รู้สึกเหนื่อยเกินไป แต่ยังเป็นการสอนให้หลานรู้จักความรับผิดชอบ และพัฒนาทักษะในการดูแลตัวเอง ซึ่งจะทำให้หลานเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถดูแลตัวเองได้ในอนาคต เมื่อหลานเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองได้ คุณก็จะสามารถแบ่งเบาภาระและมีเวลาเพื่อทำสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบได้มากขึ้น หากคุณรู้สึกเหนื่อย หรือไม่สามารถดูแลหลานได้เต็มที่ในบางวัน อย่าลืมพูดตรงๆว่า วันนี้ขอพักนะ หรือช่วยได้แค่บางช่วงเวลาเท่านั้น การบอกให้พวกเขาเข้าใจว่าคุณต้องการเวลาพักผ่อนเป็นสิ่งที่ไม่ผิด และเป็นการรักษาสมดุลระหว่างการให้ความรักและการดูแลตัวเองให้ดี การให้ความรักกับหลานในขอบเขตที่เหมาะสม ไม่เพียงแต่ทำให้คุณไม่เหนื่อย แต่ยังช่วยให้หลานมีความสุขและรู้สึกถึงความรักที่แท้จริง การช่วยเหลือดูแลหลานเป็นเรื่องที่ดี แต่การดูแลตัวเองก็สำคัญไม่แพ้กัน อย่าลืมรักษาสุขภาพและเวลาส่วนตัว เพราะการดูแลตัวเองให้ดีจะทำให้คุณสามารถให้ความรักกับหลานได้อย่างยั่งยืน และสร้างความสุขในชีวิตวัยเกษียณ ที่เต็มไปด้วยความสงบและพลังชีวิตที่ดี 4. การถูกกดดันให้เปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อเราเข้าสู่วัยเกษียณ เราอาจรู้สึกว่าต้องตามเทรนด์หรือต้องทำตามคำแนะนำของลูกหลาน เพื่อให้ทันสมัยและไม่รู้สึกตกยุค หลายครั้งที่ลูกหลานอาจแนะนำให้เราทำสิ่งต่างๆ เช่น การใช้สมาร์ทโฟนหรือเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้ชีวิตสะดวกขึ้น หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางอย่างที่พวกเขาคิดว่าสามารถช่วยให้เราใช้ชีวิตได้ดีขึ้น แต่การที่เราถูกกดดันให้เปลี่ยนแปลงตัวเองโดยที่เราไม่พร้อมหรือไม่เต็มใจนั้น อาจทำให้เราเกิดความเครียดและรู้สึกไม่สบายใจ การเปลี่ยนแปลงตัวเองควรเกิดขึ้นจากความต้องการของเราเอง ไม่ใช่เพียงเพราะการกดดันจากคนอื่น เราควรทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราเป็นไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆเท่านั้น เช่น หากลูกหลานแนะนำให้เราทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนหรืออินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้น เราต้องพิจารณาดูว่าเทคโนโลยีเหล่านั้นจะช่วยให้ชีวิตของเราสะดวกขึ้นหรือไม่ ถ้าหากมันทำให้เรารู้สึกสบายใจและเป็นประโยชน์ ก็สามารถลองทำดู แต่ถ้ามันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือไม่เห็นประโยชน์ในชีวิตจริงๆ ก็ไม่จำเป็นต้องทำตาม พวกเขาอาจจะมีความตั้งใจดี แต่สิ่งที่เราทำควรเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเราเอง ในชีวิตวัยเกษียณ สิ่งสำคัญคือการมีความสุขและสบายใจในการใช้ชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองตามสิ่งที่คนอื่นบอกเสมอไป ถ้าไม่อยากทำอะไรบางอย่างหรือรู้สึกว่าไม่จำเป็น ก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องทำตามคำแนะนำของคนอื่น การปฏิเสธสิ่งที่เราไม่ชอบหรือไม่เหมาะสมกับตัวเองเป็นการรักษาความสุขในชีวิตเราได้ดี เพราะมันช่วยให้เรามีอิสระในการใช้ชีวิตตามแบบที่เราเลือก การรู้จักปฏิเสธสิ่งที่ไม่ทำให้เรามีความสุข ไม่เพียงแค่ช่วยให้เราไม่เครียด แต่ยังทำให้เรามีพลังในการทำสิ่งที่สำคัญกับตัวเราเอง การไม่ตามเทรนด์หรือทำตามสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับเรา จะทำให้เราไม่รู้สึกกดดันหรือผิดหวังจากการเปลี่ยนแปลงที่ไม่จำเป็น ชีวิตของคุณควรอยู่ในรูปแบบที่ตัวเองพอใจ ถ้าคุณไม่อยากทำสิ่งใดก็ต้องกล้าปฏิเสธ และเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง หากทำในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆ ชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยความสุข และไม่ต้องเผชิญกับความเครียดจากการเปลี่ยนแปลงที่ไม่จำเป็น 5. การรับภาระการช่วยเหลือคนที่ไม่ให้ความเคารพ ในบางครั้ง เราอาจรู้สึกว่าต้องช่วยเหลือทุกคนที่ขอความช่วยเหลือจากเรา เพราะเราคิดว่าเป็นหน้าที่หรือเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ต้องทำ แต่บางครั้งก็มีคนที่ขอความช่วยเหลือจากเราโดยไม่มีความเคารพ หรือบางครั้งอาจทำให้เรารู้สึกแย่หรือไม่ดีเมื่อช่วยไปแล้ว ก็ไม่เห็นคุณค่าของเรา การที่เราต้องเสียเวลาและพลังไปกับคนที่ไม่ให้ความเคารพ หรือไม่เห็นความสำคัญของเรา อาจทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ สิ่งที่คุณควรทำคือการเรียนรู้ที่จะบอก ไม่ และปฏิเสธการช่วยเหลือในบางกรณี การช่วยเหลือไม่ควรทำให้คุณรู้สึกเสียใจ หรือทำให้คุณเป็นภาระทางจิตใจ ที่สำคัญที่สุดคือ คุณต้องเลือกที่จะช่วยคนที่เห็นคุณค่าและเคารพในตัวคุณ เพราะถ้าคุณช่วยคนที่ไม่ให้ความเคารพหรือไม่เห็นคุณค่าของคุณ มันจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยและเครียดโดยไม่จำเป็น การช่วยเหลือคนที่ให้ความเคารพและเห็นคุณค่าในตัวเรา ไม่เพียงแต่ทำให้เรารู้สึกดีและมีความสุข แต่ยังช่วยให้เรามีพลังที่จะช่วยเหลือคนอื่นๆต่อไปได้ในอนาคต การไม่รับภาระจากคนที่ไม่ให้ความเคารพยังเป็นการรักษาความสุขทางจิตใจของเรา และทำให้เรามีเวลาและพลังในการดูแลตัวเอง หรือช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ อย่าลืมว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าคุณจะช่วยใคร และไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดหรือเสียใจ ในการปฏิเสธคนที่ไม่ให้ความเคารพคุณ การช่วยเหลือคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ จะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยและเสียพลังงานเปล่าๆ แต่การช่วยคนที่มีความเคารพและเห็นคุณค่าในตัวคุณ จะทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มและมีความสุขในชีวิต การช่วยเหลือไม่ควรทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดหรือเป็นภาระจิตใจ จงเลือกที่จะช่วยคนที่เห็นคุณค่าและเคารพในตัวคุณ การช่วยเหลือที่มีคุณค่าและเหมาะสมจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขและสมดุลมากขึ้น 6. การอยู่ใกล้คนที่ทำให้คุณทุกข์ใจ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือคนที่เรารักมากแค่ไหน แต่ถ้าคนเหล่านั้นทำให้เรารู้สึกแย่ รู้สึกเครียด หรือทำให้จิตใจเราทุกข์ใจบ่อยๆ มันถึงเวลาที่เราต้องคิดใหม่และตัดสินใจห่างออกจากคนเหล่านั้น เพราะคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ชีวิตที่มีความสุข และไม่ควรปล่อยให้ใครมาทำให้ชีวิตของคุณลำบาก อย่าเสียเวลาหรือพลังงานกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี หรือคนที่พูดจาไม่น่าฟัง แม้ว่าเราจะรู้สึกผูกพันกับคนเหล่านั้นมากแค่ไหน แต่เวลาช่วงสุดท้ายของชีวิตเรามีจำกัด อย่าปล่อยให้คนที่ไม่เคารพคุณมาคอยทำร้ายจิตใจหรือทำให้คุณเสียความสุข ถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่ไม่ให้คุณค่าหรือทำให้คุณรู้สึกแย่ มันอาจทำให้คุณรู้สึกเครียดจนไม่มีเวลาให้กับตัวเองหรือคนที่รักจริงๆ ชีวิตของคุณในช่วงบั้นปลายควรจะเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ จงเลือกอยู่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกดี คนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ และคนที่ช่วยเติมเต็มชีวิตให้ดีขึ้น ทุกๆการตัดสินใจในวันนี้จะส่งผลต่อความสุขในอนาคตของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนที่ทำให้ชีวิตคุณทุกข์ใจ และก็ไม่ต้องรู้สึกผิดที่ห่างจากคนเหล่านั้น จงใช้เวลาอยู่กับคนที่รักคุณจริงๆ และทำให้ชีวิตคุณมีความสุข จะทำให้ช่วงเวลาที่เหลือของคุณมีค่าและมีความสุขมากขึ้น บางครั้งคนที่เรารักมากที่สุด อาจไม่เข้าใจเราหรือทำให้เรารู้สึกไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำก็ตาม ถ้าคนเหล่านั้นไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าในสายตาพวกเขา หรือถ้าคุณต้องคอยเสียสละเพื่อให้พวกเขามีความสุขตลอดเวลา มันก็ถึงเวลาที่ต้องคิดถึงตัวเองบ้าง และเลือกที่จะปกป้องความสุขของตัวเอง ช่วงเวลาของคุณในบั้นปลายชีวิตนั้นมีค่ามาก อย่าปล่อยให้คนที่ไม่เคารพคุณทำให้คุณทุกข์ใจ เลือกใช้เวลาอยู่กับคนที่ทำให้คุณมีความสุขจริงๆ และเติมเต็มชีวิตของคุณให้เต็มไปด้วยความรักและความสุข จงกล้าที่จะห่างจากคนที่ทำให้คุณทุกข์ใจ และเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ทำให้คุณรู้สึกดีจริงๆ การหัดปฏิเสธในวัยเกษียณเป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันช่วยให้เรามีความสุขในแบบของเรา การปฏิเสธไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่ดี แต่เป็นการปกป้องตัวเองจากสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเครียดหรือไม่พอใจ การรู้จักปฏิเสธสิ่งที่ไม่เหมาะสม จะทำให้เรามีเวลาและพลังงานในการทำสิ่งที่เราชอบและทำให้เรามีความสุข ในวัยเกษียณ เราไม่จำเป็นต้องทำตามคำขอหรือคำแนะนำจากใคร หากมันทำให้เรารู้สึกแย่ การปฏิเสธคือการให้เกียรติและเคารพตัวเอง เมื่อเราบอก ไม่ เรากำลังเลือกทางที่ดีขึ้นสำหรับชีวิตเรา ชีวิตในวัยเกษียณควรเต็มไปด้วยสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราเครียดหรือเสียใจ การปฏิเสธทำให้เราควบคุมชีวิตของเราได้ดีกว่า การปฏิเสธไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันคือการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง เพื่อชีวิตที่มีความสุขในวัยเกษียณ คุณมีสิทธิ์เลือกและคุณสมควรที่จะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง คุณกล้าที่จะปฏิเสธคนอื่นเพื่อรักษาความสุขของตัวเองหรือเปล่า ถ้ามีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่สงบและมีความสุข เต็มไปด้วยความรักในช่วงบั้นปลายชีวิต